วันนี้ Kitty ซื้ออาหารมาจากไทยนะคะ พอดีน้องเขาเอามาขาย เขาสั่งมาจากไทย เขาเอามาขาย มีหนังเค็ม หนังควาย อบ หนังเค็มเนาะ ภาษาบ้านของเรา สั่งมาสามถุง Kitty แซ่มาจากร้านอันนึงค่ะ เห็นบ่ แซ่สิแกงผักขี้เหล็กฝรั่ง แกงไอ้ต้นไอ้ฟันสิงโต ต้นเขาเอิ้นว่าหยังก็ ฟันสิงโตแหละ สิแกงใส่กับผักขี้เหล็ก ได้มาสามถุงค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ได้แคบหมู เขาเอิ้นว่าแคบหมูหยังเนาะ แคบหมูหยังบ่ฮู้ กุ้งแห้ง ปลาหมึกแห้ง ปกติน้องสาวซื้อส่งมาให้จากเมืองไทย แต่ว่ารอบนี้น้องเขาเจ้ามาขายก็เลยซื้อนำเขาเจ้าค่ะ ก็เลยก็ต้องนั่น มีปลานี่พร้อม มีนี่พร้อม มีปลาหมึกแห้ง ทั้งหมดนี่เด้อค่ะเพื่อนๆ ราคา 1,935 โครนแหนะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 6-7,000 เนาะ ประมาณ 7,000 ค่ะเพื่อนๆ อันนี้พร้อม โอ้ย อย่าลืมมีใบยะนางพร้อม มีใบยะนางผง ทั้งหมดก็คือคิดเป็นเงินไทย 7,000 ถามว่าแพงบ่ มันก็บ่แพงค่ะเพื่อนๆ ถืกกว่าซื้อตั๋วเครื่องบินมากินอยู่บ้านเฮา <laughs> ก็คือค่าส่งค่าอิหยังก็โอเคค่ะ คือราคานี่ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อค่ะเพื่อนๆ ก็สิซื้อมากินดูๆ อยู่ โอ้ย ของมัก ผัวข่อยก็สิกินหมด ลาวอบกินหมดผู้เดียวแล้วนี่ปลาหมึกนี่ ปลาช่อนทะเลค่ะเพื่อนๆ Kitty มารีวิวให้เบิ่งว่าได้หยังมาแน่ กะสิแซ่บๆ ตัวบาดนี่สิอ่อมผักขี้เหล็กฝรั่ง ต้น เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ ต้นฟันสิงโตบ่ เขาเอิ้นอิหยังบ่ฮู้ เขาเอิ้นไอ้ดอกใบเหลืองๆ แซ่บๆ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งดอก หมากะถ่ากินข้าว แมวกะถ่ากินข้าว แม่กะอยากจะเฮ็ดคลิปก่อน เบิ่งปลาหมึกเพื่อนๆ ปลาหมึกไข่ ถืกใจหลายค่ะ แซ่บๆ ไปละค่ะ สิไปเฮ็ดกับข้าว นึ่งข้าวนึ่งน้ำ